คุณกำลังฟัง เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
อ่ะหลังจากที่ช้ามาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับต้อนรับน้องๆจาก The Artist ด้วยครับผมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราเจอกันช้านิดนึงเนาะนะครับ เป็นไงมั่งเอ่อ
มาแต่ว่าเจอนะ
วันนี้โฟนอินทั้งวันเลยหรือเปล่า
ก็ทั้งวันครับทั้งวัน
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนนะ เดี๋ยวทักทายชาวอุดรด้วยละกันนะครับที่ Gift Angel เดี๋ยวเอาคนแรกเลยละกัน
สวัสดีครับผมกชนุชเทียนหนึ่งครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเมฆ ที เอ เก้าครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะถงถง ที เอ สามค่ะ
ครับผม
ค่ะหน่อยแน่ ที เอ เจ็ดค่ะ
ครับผม เดี๋ยวพี่ถามทีละคนเลยละกันเอาหน่อยแน่ก่อนนะครับผมเราเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ได้ยังไงครับพามาจากไหน
ออดิชั่นค่ะพี่บิ๊กเป็นการออดิชั่นสดเข้ามาเมื่อในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยรายการของเรามีมีมีถ่ายทอดให้ดูด้วยว่า
เป็นการ ครับ
ว่าวันเริ่มต้นของพวกเราที่มาออดิชั่นเนี่ย เออเออมีบรรยากาศเป็นยังไงก็คือทุกคนเป็นมีการออดิชั่นเข้ามาหมดเลย
อ่าฮะเป็นการออดิชั่นเนาะแล้วก็อ่าถงถงเลยครับ
มาจากรองอันดับหนึ่ง Miss U T Freshie Idol ปีล่าสุดค่ะ
อ่าฮะครับผมเดี๋ยวดีโน่แหละครับ
อ๋อนี่
เราไม่ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะมีพี่กันมี
กัน
อ๋อกันเนาะ
เมฆก็มีพี่หน่อยแน่แล้วก็ถงค่ะ
อ๋ออยู่กันสามคนอ่ะ
คน
ครับ
น้องกันแหละครับ
อ่ะ
ครับผมครับกันก็มาจากรายการ The Hunt ถ้าใช่ได้เกิดครับ
ครับผมอ่าฮะอยู่กันสามคนแล้วก็รวมไปถึงเป็นยังไงบ้างครับอ่าความรู้สึก
มี เมฆอีกคนหนึ่งค่ะเมฆ
อ๋อเมฆเนาะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับไม่ก็ออดิชั่นเข้ามาเหมือนกันครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้เราพูดถึงกับเอ่อโครงการนี้ก่อน The Artist นะครับผม
ก็รายการ The Artist นะครับก็เป็นเป็นรายการรายการเรียลิตี้รูปแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของการเป็นนักร้องเห็นเบื้องหลังทุกอย่างการพัฒนาการเป็นศิลปินซึ่งก็จะเห็นการใช้ชีวิตจริงๆของศิลปของการเป็นศิลปินเลยครับผม
ครับผมอ่าฮะแล้วก็ออกอากาศที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับออกอากาศทุกวันเสาร์นะครับเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งครับแล้วก็จะมี rerun ในวันเสาร์เช่นเดียวกันนะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งครับแล้วก็จะมี rerun ในวันอื่นๆในช่อง Back Channel ครับ
ครับผมเป็นการโหวตด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะมีการโหวตถ้าจะเชียร์พวกเรานะคะก็ค่ะวิธีก็คือพิมพ์คำว่า ที เอ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่ท่านชอบนะคะส่งไปที่ สี่สองสี่สองแปดสี่เก้า ค่ะ
ครับผมแน่นอนเลยนะครับเราอ่าทั้งสามทั้งสี่คนแหละครับเพื่อนๆเราเป็นเขาเรียกว่าต้องเป็นศิลปินแน่นอนแหละนะครับเดี๋ยวถามความรู้สึกแต่ละคนกันก่อนเลยละกันนะครับในการที่จะเป็นศิลปินนะครับในดวงดาวขั้นต่อไปกับวงการบันเทิง อ่าเอาหน่อยแน่ก่อน
ค่ะ
ครับผม
<laughs> พี่มิคะขอทวนอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าแน่แน่นอนทุกคนเนี่ยเราเนี่ยต้องเป็นศิลปินใช่ป่ะนะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกในวงการบันเทิงนะครับตื่นเต้นไหมอะไรยังไงเกี่ยวกับการทำงาน
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเพราะว่าคือแน่นอนการเป็นศิลปินไม่ไม่ใช่แค่ว่าคุณมีความสามารถเท่านั้นคุณต้องมีแบบว่ามีไหวพริบมีประสบการณ์แล้วคุณต้องแบบ คุณต้องมีความรู้สึกที่แบบแบบอยากจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นมัน
ครับผม
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้เราแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าให้เราได้เรียนรู้ชีวิตใหม่ๆอะค่ะให้เปิดโลกกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นแบบการได้มาอยู่ตรงนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ดีมากเลยของชีวิตอะค่ะ
ครับผมแล้วน้องถงถงล่ะครับ
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าคือถ้าแบบได้เป็นนะคะก็จะมีความรู้สึกแบบว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็เป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
อ๋อเราก็คือใฝ่ฝันที่จะเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะน้องกันล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับกันกันรู้สึกดีใจนะครับที่จะได้มีโอกาสมาทำเพลงนี้เพราะว่าเรื่องเพลงเรื่องดนตรีเป็นสิ่งที่กันชอบครับกันก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตกันที่กันจะได้ทำอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อเราก็ชอบดนตรีชอบเพลงอยู่แล้วใช่ป่ะเราชอบเพลงแนวไหนครับ
ครับ
ครับส่วนของเมฆนะครับเมฆก็รู้สึก ชอบเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นโอกาสยากมากครับที่จะมาถึงจุดนี้ได้ครับเพราะว่าพวกเราทุกคนก็ต้องผ่านการฝึกฝนและผ่านอะไรที่ท้าทายและยากมากครับกว่าจะมาถึงครับ
ครับผม ครับผมเรามีโอกาสได้ทำซิงเกิลแรกแล้วเป็นซิงเกิลรวมใช่ป่ะ
ใช่ครับชื่อเพลง I Have a Dream ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเพลงนี้
อะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเพลงนี้ I have a dream
ก็ เพลงแรกของพวกเราทั้งสิบสองคนครับแล้วก็ตอนนี้
ครับผม
เอ็ม วี ได้ปล่อยแล้วนะครับ
ครับผมการทำงานเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมยากง่ายยังไงเพราะทำงานร่วมกัน
ก็
สนุกค่ะ
สนุกดีครับเป็นเพลงคือเพลง I Have a Dream ก็เป็นเพลงสนุกอยู่แล้วด้วยความที่เป็นเพลงพูดถึงความฝันพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเวลาถ่ายมีก็สนุกกันดีครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยแล้วกันครับก็
ดาวน์โหลดได้ครับกดดอกจันหนึ่งสองสามห้าห้าศูนย์ศูนย์และกดโทรออกครับ
ครับผมบรรยากาศในการถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ได้ได้ดูกันแล้วใช่ป่ะทาง YouTube
ใช่แล้วค่ะบรรยากาศการถ่ายทำร้อนมาก
ติดตาม
ร้อนมากเลยแต่ว่าพวกเราก็สนุกกันมากเลยไปกันตั้งแต่เช้าเช้ามืดเลยเนาะ
ครับผม อ่าฮะติดตาม เอ็ม วี ได้ที่ไหนบ้างครับ
ทาง YouTube เลยค่ะเอ่อพิมพ์ว่าเอ่อ ชื่อชื่อเพลงเอ่อ I have a dream เลยค่ะแล้วก็ทางแบง
ครับผม
Channel ค่ะ
ครับผมอ่าฮะให้ฝากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับน้องๆทั้งสี่คนใช่ไหมอ่าฮะฝากถึงการโหวตยังไงมั่งติดตามทางไหนอะไรยังไงมั่งกันอีกหนึ่งรอบแล้วก็ฝากให้กำลังอ่าฝากขอคะแนนจากชาวอุดรสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ ติดตามพวกเรานะคะ The Artist Project ตีแผ่ทุกเบื้องหลังจากฝันสู่จริง
ครับผม
ได้ในทุกๆวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็มีรอบ rerun ตอนสองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทาง w w ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท bangchannel ดอท คอม ถ้าทาง Facebook ก็ติดต่อในทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช the artist มี s นะคะ the artist ดอท ที วี แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท the artist ดอท ที วี ค่ะ
ครับผมอ่ะฮะโหวตได้
ถ้าเชียร์ส่งกำลังใจให้พวกเราทุกคนทั้ง สิบสอง เอ นะคะ ก็พิมพ์ ที เอ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่ท่านชอบ ส่งไปที่เบอร์ สี่สองสี่สองแปดสี่เก้า ค่ะ
ครับผมน้องหน่อยแน่นี่เอ่อ เอ ที ไหนครับ
ที เอ
อ่ะ ที เอ ไหนครับ
ที เอ ที เอ เจ็ดค่ะ
ทีเอ เจ็ดครับถงถงละครับ
น้องของผม ที เอ สามค่ะครับ
ทีเอสามครับน้องกันล่ะครับ
เกียร์หนึ่งครับผม
ที เอ หนึ่งโอ้เสียงหล่อมากน้องเมฆล่ะครับ
ครับไม่เคเก้าครับ
เมฆ ที เอ เก้านะครับเมฆ present ตัวเองสักนิดนึง
อะไรนะครับ
present ตัวเองสักนิดนึง
อ๋อเมฆครับเมฆก็เป็นคน เนี้ยบเนี้ยตัวสูงร้อยแปดสิบห้าครับเป็น
อื้อหือ อื้อหือ
บุคลิกแบบค่อนข้างเนี้ยบแล้วก็เฮฮาบ้างตามอารมณ์ครับ
ขายของ
โอ้โหบอกได้เลยว่าแค่แค่
ใช่นะคะไม่เกี่ยวค่ะ
เออจบ
แค่เสียงเนี่ยเอากำลังใจจากชาวอุดรไปได้เยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวมาเจอกันที่อุดรธานีเนาะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆจาก The Artist นะครับ